สวัสดีครับสำหรับข้อนี้เป็นโจทย์ที่ถามเกี่ยวกับเรื่องกรณฑ์นะครับกรณฑ์อันดับที่ 2 หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า square root นั่นเองนะครับโดยโจทย์ถามว่า7 square root 2ลบ5 square root 8บวก3 square root 18ลบ5 square root 50 ทั้งหมดนะครับทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่าไหร่นะครับก็จะมี choice มาให้5 choice เนาะนะครับเราก็เริ่มเลยนะครับ อันนี้ข้อนี้ง่ายๆ คือเราเปลี่ยน root แต่ละตัวเนี่ยนะครับโดยสังเกตดูว่าไอ้เลข2เนี่ยมันเล็กสุดแล้วอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเลข8เนี่ยเราลองดูว่า8มาจากอะไรนะครับ8ก็มาจาก2คูณกัน3ตัวเนาะก็คือเขียนเป็น2คูณ2คูณ2นะครับแล้วก็18เนี่ย18มาจากอะไรครับมาจาก3คูณ3คูณ2เราเช็คไว้ก่อนเวลาถอด root จะได้ทำง่ายๆนะครับ50ก็เหมือนกันนะครับ50มาจาก5คูณ5คูณ2ถูกไหมครับฉะนั้นจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยเราก็เริ่มต้นด้วยการทำไงครับก้อนแรกไม่ต้องทำอะไรเป็น7 root 2เลยนะครับ ลบกับ5เดิมทีมันคือ square root 8ใช่ไหมครับเลขที่มันซ้ำกันคือ เห็นไหมครับเลข2 3ตัว ซ้ำกัน1คู่ดึงมา1ครั้งฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็น5คูณกับอะไรครับ2 square root 2นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับบวกกับ3 root 18เหมือนกันนะครับเลข3ซ้ำกัน1คู่ดึงออกไปได้1ครั้งนะครับฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็น3คูณกับ3 square root 2นะครับแล้วก็ ก้อนสุดท้ายนะครับก้อนสุดท้ายคือ square root 50ถูกไหมครับเลข5ซ้ำกัน1คู่นะครับก็ดึงออกไปนะครับได้1ครั้งก็จะเป็นลบด้วย5 square root 2นั่นเองนะครับอย่าลืมว่าทั้งหมด ยกกำลัง1ส่วน2นะครับคือคิดทั้งหมดก่อนนะครับ ฉะนั้น step ต่อไปก็คือเราก็รวมครับเราก็จะคูณให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกที่เรายังไม่ได้คูณกันเห็นไหมครับ5คูณ2แบบนี้3คูณ3นะครับ โดยเราก็จะเขียนเป็น7 square root 2นะครับอันนี้ก็จะเป็นลบด้วย10 square root 2ครับบวกด้วย9 square root 2แล้วก็ ลบด้วย5 square root 2นะครับทั้งหมดยกกำลัง2นะครับแบบนี้นะครับทำไปตาม step นี่แหละนะครับเอานี้ข้อนี้ไม่ยากนะครับทีนี้ เราก็รวมกันว่ามันมี root อยู่กี่ก้อนนะครับโดยมองว่าเหมือนกับมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งอันนี้คือ อันแรกคืออะไรครับอันนี้คือ root 2 7ตัวครับ root 2 7ตัวอันนี้ ลบไป10ตัวอันนี้ บวกมาอีก9ตัวแล้วก็ลบไป5ตัวนะครับเวลารวมก็เราก็เหมือนรวมเลขข้างหน้าธรรมดานะครับโดย7กับ ลบ10นะครับเราลองเขียนง่ายๆก่อน เวลารวบเนาะอันเนี้ย7กับลบ10มันก็จะเป็นอะไรครับเป็นลบ3 root 2นะครับ9กับลบ5นะครับมันก็จะเหลือ4นะครับไอ้คู่หลังมันก็จะเป็น4 square root 2นะครับ เราเขียนแบบละเอียดเนาะเขียนให้ดูก็ได้เป็น root ลบ3 square root 2นะครับบวกกับอะไร บวกกับ4 square root 2แบบเนี้ยนะครับทั้งหมดก็ยกกำลัง2เนาะค่อยๆเขียนไปคิดๆไปนะครับไม่ต้องไปรีบเนาะ ทีนี้ ก็จะเป็นอะไรครับอันนี้ root 2มีลบ3กับมี4ถูกไหมเราก็เอาเลขข้างหน้ามาเจอกันนะครับลบ3กับ4ก็เหลือ1นะครับฉะนั้นก้อนผลลัพธ์จริงๆมันจะเป็น root 2นะครับทั้งหมด ยกกำลัง2นั่นเองนะครับซึ่ง root 2ยกกำลัง2ก็มีค่าเท่ากับ2นะครับฉะนั้นข้อนี้ตอบช้อยที่1นั่นเองนะครับ